สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาถักดอกรักนะคะ วันนี้จะถักสีขาวนะคะ ดอกรักก็จะมีทั้งสีม่วงและสีขาวนะคะ แต่วันนี้จะมาถักสีขาวค่ะ ใช้ไหมซัมเมอร์ เบอร์สิบหกนะคะ แล้วก็เข็มนี่เบอร์สิบเอ็ดค่ะ เราจะเริ่มต้นที่ขึ้นโซ่สิบห้าโซ่นะคะ ขึ้นต้นโซ่สิบห้าโซ่ค่ะ พอเราได้สิบห้าโซ่แล้วนะคะ เราจะแทง ย้อนกลับลงมาในหลักที่สิบสี่นะคะ แทง แทงแล้วก็ล้วงไหม กลับมาให้เป็นห่วงอยู่ในเข็มแบบนี้ จะแทงกลับไปห้าหลักนะคะ อันนี้หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง สาม สี่ และห้านะคะ พอเราถักได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้ห่วงมาอยู่ในเข็ม ได้ห้า ห้าห่วงแล้วนะคะ อันนี้ ไม่รับนะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เราแทงใน ในหลักนะคะ เสร็จแล้วเราจะรวบนะคะ พันปลายเข็มดึงรวบกลับมาทางนี้เลยนะคะ รวบแบบนี้ เสร็จแล้วหลักถัดไปหลักที่หก เราจะถัก C นะคะ ถัก C คือแทง ล้วงไหม และรวบมาห่วงนี้เลยนะคะ อันนี้คือถัก C นะคะ หลักต่อไปถัก X ค่ะ ถัก X แทง รวบไหมมาอยู่ในห่วง เข็มถักด้านนี้เสร็จแล้วก็ พันปลายเข็มรวบทั้งสองห่วงเลยนะคะ อันนี้คือถัก X ค่ะ หลักต่อไปให้ถัก T นะคะ พันปลายเข็ม หนึ่งครั้ง แทงในลงหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ล้วงไหมกลับมา เราจะเห็นแบบนี้เป็นสามเส้นนะคะ แล้วก็รวบทีเดียวสามเส้นเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าถัก T นะคะ ต่อไปหลักต่อไปถัก F ถัก F คือพันปลายเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไป ล้วงไหมกลับมา เราจะเห็นเป็นแบบนี้สามเส้น แต่เราจะ รวบ รวบทีละสองเส้นนะคะ รวบครั้งที่หนึ่ง รวบครั้งที่สอง เราจะทำแบบนี้สามหลักนะคะ นี่ได้หนึ่งหลักแล้ว สอง แล้วก็หลักที่สาม ถัก F นี่สามหลักนะคะ หลักถัดไปให้ถัก T ค่ะ ถัก T คือพันปลายเข็ม แทงลงไปนะคะ ล้วงไหมกลับมานะ รวบเลยทั้งสามเส้น หลักถัดไปถัก X แทงลงไป ล้วงไหมกลับมาแล้วก็รวบนะคะ แล้วเหลืออีกหนึ่งหลัก เราให้เราถัก C นะคะ ถัก C ถัก C คือแทงลงไปแล้วก็ รวบเลย นี่ได้หนึ่งกลีบแล้วนะคะ ได้หนึ่งกลีบแบบนี้แล้วนะ เราจะถักทั้งหมดห้ากลีบนะคะ ดอกรักมีห้ากลีบ แล้วเราก็ขึ้นกลีบต่อไปโซ่สิบห้าเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า ถักเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รวบ แล้วก็ C ในหลักถัดไปนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดห้ากลีบนะคะ พอเราถักครบห้ากลีบแบบนี้แล้วเราก็จะมา C กับหลักแรกนะคะ C กับหลักแรกนี่เลยนี่นะคะ แทงลงไปเลยค่ะ มันจะมีรูให้เราแทงอยู่ C ไปเลยค่ะ ถัก C และถักโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเราจะมาถัก C ตรงหลักคอตรงแต่ละกลีบตรงนี้นะคะ มันจะเห็นรูเล็กๆให้เราแทงได้อยู่นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องถัก C แน่นนะคะ หลวมหน่อยๆได้ค่ะ กลีบต่อไปเราก็จะบิดๆหน่อยนะคะ มีรูให้เราแทงอยู่ค่ะ กลีบที่สามค่ะ กลีบที่สี่ และกลีบที่ห้า ห้ากลีบเสร็จแล้วเราก็จะมาซีกับหลักแรกตรงกลีบตรงกลีบแรกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าซีตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบ มันจะเห็นแบบไม่สวยไม่เนียนนะคะ ซีไปเลยค่ะ นี่นะ เสร็จเรียบร้อย ตัดไหม เราก็จะมาเก็บไหม เก็บปลายไหม ให้เรียบร้อยนะคะ เก็บปลายไหม นี่เลย ไหมเราจะไม่ตัด ติด เวลาเราเสร็จชิ้นงานเลยนะเราจะเผื่อไว้หน่อยแล้วเราจะมาเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะทุกคน เก็บปลายไหมซ่อนให้เรียบร้อย เก็บปลายไหมไปเลย นะคะ แล้วแต่วิธีใครจะเก็บวิธีไหนก็ได้ให้มัน ให้มันเรียบร้อยอะค่ะ ให้มันเนียนที่สุด นะคะ เสร็จแล้วก็ตัด มันเหลือเราก็ตัดเลย ตัดให้เรียบร้อย แล้วก็มาจัดทรงค่ะ แล้วมันก็จัดกลีบสัดทรง ดึงดึงขยับขยับหน่อยนะคะ ก็จะเป็นดอกรัก ดอกรักนะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็จะไปชุบน้ำยาให้มันแข็งได้ไม่ให้มันแข็งขึ้น <laughs> ค่ะ สวยๆ